มันมาแล้วนะครับ <laughs> มันมาแล้ว มันมาแล้วนะครับ สรุปมันจะกินอะไร
กิน
ไปไปกินอะไรมา
อีก เดี๋ยวนี้เป็นยูทูบเบอร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ่ายได้อยู่ใช่ปะ
อะไรนะคะ
ถ่ายได้อยู่ใช่ไหม กูถ่ายแล้วแหละ
กูรู้แล้วแต่กูเดินมา
เออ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  THE FAT CHANNEL เพราะฉันอ้วน สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับช่อง The Fat เพราะฉันอ้วนนะครับ อีกวันหนึ่ง วันนี้โคตรตื่นเต้นนะครับ จะไปเจอเพื่อนมหาลัยเนาะเป็นเพื่อนกันมา สิบห้า ปี เป็นเพื่อนผู้หญิงคนแรกเลยนะครับ ของสงกรานต์เนาะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเปลี่ยนไหมนางชื่อทรายนะครับ นัดกันหลายรอบมาก หลายรอบจริงๆกว่าจะได้เจอกันครั้งนี้คงจะเป็นเวลาอันดีที่เราจะได้เจอกันนะครับ คือปกติก็ไม่เคยเรียกนางว่าทรายทรายทรายนะ
ว่าแต่อีเตี้ยเพราะมัน
เตี้ยแล้วมันดำมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง คงจะมีอะไรคุยกันมากมายครับผมตามภาษาเพื่อนเนาะสิบห้าปีแล้วนะครับผมเราไม่ได้เจอกันประมาณเกือบตั้งแต่จบมหาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเจอมันเลยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงยูเนียนแล้วนะครับ มันยังไม่ถึงมันบอกว่ามันถึงถึงถึงเตาปูนนะครับผมเดี๋ยวจะรอมันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเอาจริงๆนะครับผมท่านผู้ชมไม่ได้เจอกันนานก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนกันไม่รู้ว่ามันจะเหมือนเดิมไหมแต่ที่แน่ๆมันดำเหมือนเดิมแน่ๆนะครับความดำความเตี้ยมันไม่เคยเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวรอมันอีกสักแป๊บหนึ่ง
มันบอกว่ามันจะถึงแล้ว แต่ว่าผมมาถึงนานแล้วเพราะว่าผมอยู่แค่วิภาวดีสามเนาะมันอยู่กับนนทบุรีเนาะก็ต้องเข้าใจมันนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอมันก่อนเดี๋ยวรอนางมาก่อนนะครับ
และก็รอนะครับรอต่อไปหนึ่งชั่วโมงผ่านไปมันก็ยังไม่ถึงนะครับเป็นเพื่อนที่เสมอต้นเสมอปลายมาก
เดี๋ยวรอมันต่อไปนะครับอยากกินมากครับเห็นน้องสีเหลืองข้างหลังปะยืนรอแล้วเราเป็นเพื่อนกันนะครับ
คุณผู้ชมครับมันบอกว่ามันถึงแล้วมันบอกมันรออยู่หน้าร้านแต่เราไปดูสีหน้าคนมาสายนะครับมันมาแล้วนะครับ <laughs> มันมาแล้ว มันมาแล้วนะครับ สรุปมันจะกินอะไร
กิน
ไปไปกินอะไรมา
อีก โอ้ยชิบหาย คุณนี่เป็นยูทูบเบอร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ่ายได้อยู่ใช่ปะ
อะไรนะคะ
ถ่ายได้อยู่ใช่ไหม กูถ่ายแล้วแหละ
กูรู้แล้วแต่กูเดินมา
เออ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 
กินอะไร
มึงสั่งเลยแต่กูกินมันมึงอ่ะ ไม่อยากกินอะไรมึงสั่งเลย
เดี๋ยวกูเลี้ยงคืนรอบหน้า
ไม่เป็นไร นี่นะครับสิบห้าปีที่เป็นเพื่อนกันมานะครับมันก็ยังเหมือนเดิมครับมันไม่เคยเปลี่ยน มันดำนะครับ
อ๋อ
ตอนที่สำคัญมันเตี้ยนะครับ <laughs> มึงสั่งเลยนะ
อย่าว่าเพื่อนอย่าว่า
กูกินเป็นมึงแหละ
อย่าว่าเพื่อนเรายังไม่เราไม่ว่าเพื่อนสิ
ไม่ว่าเพื่อนไม่บูลลี่เพื่อนใช่ไหม
กูบูลลี่มึงคืนนะ
<laughs>
ไม่โกรธไม่โกรธวันนี้ไม่โกรธ ไม่รู้ว่ามึงไม่อยากกินอะไร
กูกิน pork chop แล้วกัน
กูกินอะไรที่นั่นมาเนี่ยเดี๋ยวกูหาก่อนกินอะไรกันที่นั่นมา กูรู้สึกกูหิวมากกับมึง
กูก็หิวกินเอาสปาเกตตี้อันนึงนะ
เอามึงสั่งมาเลย
ได้กูคิดแล้ว
มึงอยากกินอะไรมึงสั่ง
กูกินสปาเกตตี้ขี้เมาแล้วก็ pork chop สองอัน
อ่ะอ่ะสั่ง
เอาเป๊ปซี่ด้วยนะ
ได้มันมี refill ปะ เกิดนี้ก็ได้
ไม่ใช่ refill ดิมันเป็นอันนั้นเว้ย มันเป็นมันเป็นเหยือกไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละมันมีเป็นเหยียบหมด
เหี้ย
สองเหยียบไม่พอได้กูอะ
มึงกินเหมือนมึงอ่ะไอ้ว่าค่ะสั่งอาหารได้ค่ะ
เตี้ยรีวิวอาหารหน่อยครับ
อันนี้ไม่เคยกินอ่ะ
อะไรนะ
แต่เคยกินอันเนี้ย
เออเอออันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้ไม่เคย อันนี้ไม่รู้สั่งแต่อันเนี้ยอร่อย
เอออร่อยอร่อยจริง เพื่อนบอกว่าให้ชมเพื่อนว่าสวยก็เออเพื่อนก็สวยขึ้นแหละมันไม่เหมือนแต่ก่อน
รสชาติอาหารไม่เท่าไหร่รสชาติการเมาส์กันนะมันไปเยอะ
อ่ะ เราชักกันเมาใช่ไหมวันนี้มีมาแล้วเมาผู้ชายใช่ปะ
เราจะไม่พูดอย่างนั้นส
เราจะไม่พูดใช่ไหมอิ่มอยู่ใช่ไหม
ิ อิ่มอกอิ่มใจหรืออิ่มอะไร
อิ่มอกอิ่มใจเนาะอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มอิ่ม นี่สภาพนะครับ
ห่อกับบ้านอีกหนึ่งนะคะ
มีห่อกลับบ้านด้วยนะครับตอนแรกสั่งมาแบบ เหมือนจะไม่อิ่มเนาะ
ใช้คำว่าไม่อิ่มเหรอ
ไม่อิ่มแต่ก็อิ่มอิ่มน้ำเป็นคนที่กินน้ำเยอะ
กินน้ำ สี่สองสี่ห้าห้า น้ำเย็นสลัดไงตอแหลไม่มีโปรตีนเลยสลัด มีแต่สลัดมีแต่สลัดร้อยมากๆใช่ไหมกูกินจริงๆนะมึง ไม่ไม่สลัดจริงๆ จะไปสลัดกันต่อเนาะไปยังไงอะ รูปนี้ก็ได้ใช่ปะไม่ได้ขึ้นเลยนะพากูขึ้นด้วยจริงๆ ไม่ได้จริงนะมึงมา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 
มาลุยๆนะครับนางพามารถเมล์นะครับ
เขาให้เข้าเหรอ
ไม่รู้
เพราะว่าเมื่อกี้มันเรามองจากข้างบนมันไม่มันไม่
เออไม่น่าจะให้เข้ากูว่า
ว่ามันสวยดีนะ
สวย มั้งให้มันปิดปรับปรุงมั้งอะมึง เอาดิดูดิ เท่าไหร่อะถามเขาดิ พี่ครับ กระเป๋าที่แขวนอยู่เท่าไหร่อะครับ มันใช้มันใช้มสามสิบสามได้ปะ เอาตัวเนี้ยครับ ไหนดูดิได้อะไร รีวิวดิ
รีวิวของที่ คุณแม่ซื้อให้
เราต้องใช้มสามสิบสามมันได้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันคุ้มใช่ปะ
ใช่
นั่นแหละ
แต่ประเด็นเราจะไปซื้อกางเกงทำงานไง
ก็ไปดู <laughs> ไปหาก่อนมึงเพิ่งเดินเองเนี่ยยังเดินไม่อ้อมเลย แต่วันนี้คนน้อยจริงๆนะครับผมปกติ มึงเจ้าของร้านน่ารักมาก ปกติคนเยอะมากวันนี้น้อยจริงๆครับ ไม่ใช่ว่ะยางอินเดียกับ ยางอินเดียกับอะไรวะกระบองเพชรมั้งแล้วก็ไอ้ต้นไม้ที่แบบกองอันเนี้ย เขาเรียกอะไรวะที่มันแบบดูดกลิ่นดูดอะไรแบบเนี้ย
กระบองเพชรบ้านกูเยอะมากจ้ะ
เออ กระเป๋าน่ารักมาก มึงดูก่อนไหมอะ
ไม่ความมันก็ต้องเป็นสุดแบรนด์
ตรงไหนวะ ฝั่งนู้นใช่ไหม
เออ
ไปก่อนไปก่อน เอาจริงกูก็ไม่เคยขึ้นมาสูงขนาดนี้นะทราย
อะไรนะ
กูก็ไม่เคยขึ้นมาสูงขนาดนี้นะ
เหรอ
เออ มันมีกี่ชั้นวะห้าเหรอ
เออ มันจะมีชั้นอาหารด้วย
เออ ไปดูก่อน เออเนี่ยงี้ก็ใส่ได้ใช่ปะ ร้อยห้าสิบบาทมาลองถามพี่ก็ดูดิ
สองร้อยเก้าสิบ เอสิบเจ็ด
เออมึงใส่ได้ไหม มันมีไซส์มึงถามพี่ก่อนก็ได้
ไม่ก็หาไปเรื่อยๆใส่ลายก็ไม่ได้
เออจริง
แต่ถ้าซื้อเองอะได้อยู่ซื้อใส่
อ่าไซอ่าไซขวัญรีวิวของหน่อย วันนี้ได้อะไร
อันนี้ วันนี้ได้กระเป๋าหนึ่งใบ
ไหนเดี๋ยวนี้รีวิวนี้เป็นยังไง
คุณสงกรานต์เป็นคนซื้อให้นะคะ โดยการใช้มสามสามนะคะ
<laughs> อะไรนะมสามสิบสามใช่ปะ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นกระเป๋าพายนะคะ พอดีสายยาวมัดนิดนึงค่ะ
มาได้หนึ่งดีป่ะดีป่ะชอบป่ะ
เดี๋ยวเราต้องเอาของเราออกก่อนนะคะ เอาของเราออกค่ะ ของเราคือหนักแล้วค่ะ
ก็คือใบนี้ก็คือทิ้งใช่ป่ะ
ทิ้งไม่ได้ค่ะ
แต่กูว่าสวยอะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ หนึ่งคือโทรศัพท์นะคะไม่รู้ใครไลน์มานะคะไม่ต้องตอบ
ผู้ชาย
ผู้ชายมีหลายคนผู้ชายมีหลายคน
อันนี้กูต้องเบอร์ป่ะ
ผู้ชายมีหลายคนมีเพื่อนก็เป็นผู้ชายไหมคะอ่า
เออเออเออโอเค
อย่าให้ครอบครัวเราฉันค่ะ โอ้ได้สองอันกระเป๋าตังค์นี่นะคะกระเป๋าตังค์เราน้อยสเปรย์ได้ไหม
กูไม่ได้พกสเปรย์อ่ะกูลืม
อ่าลิป
นี่สภาพลิปมึงเหรอ
ลิปลิปมียี่ห้อนะคะ
อีห่าแม่งเหมือนแม่งโคตรไม่ไม่เหมือนเหมือนสีน้ำอ่ะ
ลิป
ลิป
โอ้ย เนี่ยค่ะพรุ่งนี้ยาเขียวที่เราไปซื้อนะคะอันนี้แม่สั่งมานะคะ
<laughs> แต่หอมจริงมึงยาเนี้ย
เนี่ยค่ะ
뭘 해도 내겐 이뻐.
Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money.
Yeah. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강. 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야.
แล้วเจอกันใหม่ถึงแล้วทักบอกกูด้วย
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.